สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องรักเอาคืน เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 496 2 วันติดต่อกัน ไปจริงรอมู่ไปที่หน้าประตู รอมา2 วันเต็มๆ ก็ไม่เห็นตัวคนสักทีใบหน้าที่หล่อเหลาของไปจิงนั้นซีดเสียวเป็นอย่างมาก เพราะตรากตรำมา2 วันนี้ อีกฝั่งหนึ่งนัก โรงพยาบาล มู่ไปจำใจนอนบนเตียงคนไข้ รับการตรวจอาการชุดใหญ่ที่เหยียนอวิจัดให้ เขาถอนหายใจเงียบๆ สรุปว่านายจะตรวจฉันอีกนานเท่าไหร่กัน เหยียนอวิมองเขาแวบหนึ่ง จนกว่ารีดเงินจากกระเป๋านายจนหมด มู่ไปถอนหายใจ พูดจริงๆฉันจะเอาเงินให้นาย นายก็อย่าตรวจฉันอีกเลยนะ นายไม่เคยได้ยินคำว่า ชุบมือเปิด เหรอ เหยียนอวิตรวจเขาไปด้วยพลางเอ่ยไปด้วย ต่อให้ฉันต้องการจะรีดเงินนายจนหมด ก็ต้องแสดงความเป็นมืออาชีพบ้าง เงินพวกนี้ใช้แล้ว ไม่มีความรู้สึกผิดด้วย มู่ไปได้ยินเขาพูดเล่นลิ้นไป ก็ไม่ได้ขัดจังหวะเขา เหยียนอวิพูดอยู่ตั้งนานสองนาน มีการหยิบสมุดพกเล็กๆขึ้นมาจดสถิติอย่างต่อเนื่องเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยดูแล้วดูอีก ความหนักอึ้งบนใบหน้าก็ผ่อนคลายลงบ้างแล้ว ตอนนี้อาการของนายดีขึ้นเรื่อยๆเลย คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งเดือน ก็จะทำการผ่าตัดได้แล้ว มู่ไปกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับไปให้เท่าไหร่ เขาพยักหน้ารับด้วยท่าทีเรียบเฉย เหยียนอวิเห็นเขามีท่าทีจะเป็นตายร้ายดีตามแต่โชคชะตา ก็ถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ ฉันว่านายเป็นผู้ป่วย ก็ช่วยทำตัวเหมือนเป็นผู้ป่วยสักเล็กน้อยจะได้ไหม มู่ไปก้มหน้าลงมองดูตัวเอง ในมือยังมีสายน้ำเกลือ บนตัวก็ใส่ชุดผู้ป่วยอย่างเรียบร้อย ไม่เหมือนผู้ป่วยตรงไหนเหรอ ที่ฉันพูดคือสภาพจิตใจของนาย นายดูนายสิ มีความต้องการอยากจะมีชีวิตสักหน่อยจะได้ไหม มู่ไปมองเขาอย่างติดตลก นายมีก็โอเคแล้ว ถ้าฉันมีอีกก็จะระเบิดตุ้มแล้วล่ะ เหยียนอวิกุมขมับ รู้สึกว่าตัวเองซวยซ้ำซวยซ้อนมา8 ชาติถึงได้มาเจอคนไข้อย่างมู่ไป ยังดีที่นายเป็นหมอของฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันกลัวว่านายจะโดนด่าปังตายได้ เออใช่ รบกวนนายเรื่องหนึ่งสิ ไปคอนโดฉันที ช่วยฉันหยิบมือถือออกมาจากลิ้นชักหน่อย หลังจากที่เขากลับมา มือถือก็วางอยู่ตรงนั้นตลอด ตอนออกมาดันลืมหยิบมาด้วย มือถือเครื่องนั้นเป็นเครื่องที่เขาใช้อยู่ฐานโจ เขากลัวเจียงมู่เฉินจะติดต่อเขา เหยียนอวิพยักหน้ารับ ทราบแล้ว เดี๋ยวเลิกงานแล้วฉันจะไป ตอนเย็นเวลา 5:30 เหยียนอวีออกไปจากโรงพยาบาล ขับรถมุ่งหน้าไปยังคอนโดมิเนียมของมั่วไป ไปหยิบเอามือถือให้เขา เขาจอดรถที่ใต้ตึก แล้วเดินขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 12 พอออกมาจากลิฟต์ เหยียนอวีพบเห็นว่ามีคนคนหนึ่งพิงอยู่ข้างประตูห้องมั่วไปอยู่ เขาชะงักงันเล็กน้อย มาหามั่วไปเหรอ ไปจิงเองก็เห็นเหยียนอวีแล้ว เห็นเขาเดินมุ่งหน้ามาทางห้องของมั่วไป สีหน้าก็อดจะเคร่งขรึมขึ้นมาไม่ได้ เขายืนตัวตรงเล็กน้อย มองดูเหยียนอวีเดินมาถึงหน้าประตู คุณเป็นเพื่อนของมั่วไปเหรอครับ เหยียนอวีรู้สึกว่าแววตาของเขาไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นัก เสียงต่ำจึงเอ่ยถามขึ้น2 วันมาแล้ว ในที่สุดก็ได้ยินคำว่า มั่วไป สองพยางค์นี้ เหยียนอวีที่จู่ๆก็มาปรากฏตัวราวกับฟางข้าวช่วยชีวิตที่โผล่ขึ้นมาต่อหน้าไปจิงกระทันหัน ผมเป็นเพื่อนของเขาครับ ไปจิงรีบเอ่ย คุณรู้ไหมครับว่าเขาอยู่ที่ไหน ผมมาหาเขา2 วันแล้ว ไม่เจอเขาสักที โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ เหยียนอวีครุ่นคิด2 วัน นั่นเป็นช่วงที่มั่วไปเข้าโรงพยาบาลไปไม่ใช่เหรอ แล้วยังมานึกถึงเรื่องที่มั่วไปให้เขามาหยิบมือถือ คิดได้เช่นนี้ เหยียนอวีก็เข้าใจได้ในพริบตา อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่มั่วไปไปลืมมือถือ แล้วเพื่อนคนนี้เพิ่งจะมาพอดี ดังนั้นจึงติดต่อเขาไม่ได้2 วันก่อนเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วครับ ไม่อยู่ที่คอนโด พอไปจิงได้ยินว่าเข้าโรงพยาบาล เขาก็ตื่นตระหนกขึ้นมาในทันใด เขาเป็นอะไรไปเหรอครับ ทำไมถึงต้องเข้าโรงพยาบาล นี่โยงไปถึงข้อมูลส่วนตัวของคนไข้แล้ว เหยียนอวีคิดแล้ว จึงไม่ได้พูดอะไรมากเกินไป ไม่มีอะไรหรอกครับ โรคเดิมๆ ตอนที่ 497 คุณบอกผมได้ไหมครับ เขาอยู่โรงพยาบาลไหน ผมอยากไปเยี่ยมเขา เหยียนอวีเอียงหน้ามองเขา คุณกับเขามีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันเหรอครับ คำถามนี้ทำเอาไปจิงชะงักงันไป เขาลังเลอยู่สักพัก ก่อนจะเอ่ยตอบ เพื่อนกันครับ เหยียนอวีครุ่นคิด เขารู้จักกับมั่วไปมานานขนาดนี้ นอกจากเจียงมู่เฉินแล้ว ก็ไม่เห็นมั่วไปจะมีเพื่อนคนไหนอีก เพื่อนที่ฐานโจ ไปจิงพยักหน้ารับ ใช่ครับ เหยียนอวีค่อนข้างลังเลว่าจะบอกไปจิงดีไหม แต่ในหัวก็คิดถึงภาพมั่วไปนอนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่บนเตียงผู้ป่วย ด้วยเหตุนี้เขาจึงใจอ่อน บอกที่อยู่ของโรงพยาบาลไป ไปจิงได้รับที่อยู่ของโรงพยาบาลจากปากของเหยียนอวี เขาวิ่งออกไปโดยไม่มีความลังเลใดๆทั้งสิ้น เหยียนอวีมองแผ่นหลังที่ตื่นตระหนกของเขาไป พลางถอนหายใจเงียบๆ การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานใจอยู่แล้ว ถ้าข้างกายไม่มีใครสักคนเคียงข้าง คงจะยิ่งเศร้าเสียใจมากกว่าเดิมได้ใช่ไหมล่ะ คนคนนี้ดูตื่นตระหนกได้ถึงขนาดนี้ คงจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับมั่วไปจริงๆ คิดได้เช่นนี้ เขาก็วางใจแล้ว เขาหันหลังกลับมายื่นมือไปเปิดประตูบานใหญ่ของห้องมั่วไป ทำตามที่มั่วไปบอกจนหามือถือ เครื่องนั้นเจอ เขาก้มหน้าลงมองดูมือถือในมือ ในที่สุดก็มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาว่าตรงไหนผิดปกติแล้ว เหยียนอวี่กุมขมับ ถึงอย่างไรคนคนนั้นก็ต้องไปโรงพยาบาล รู้แต่แรกจะได้เอามือถือให้คนคนนั้น ให้เขาเอาติดมือเข้าไปด้วย เหยียนอวี่ถอนหายใจอย่างเสียไม่ได้ คงจะไม่ใช่ว่าเพราะอายุเยอะแล้ว สมองถึงตอบสนองไม่ทันหรอกใช่ไหม ไปจริงรู้ที่อยู่ของมั่วไปแล้ว ก็รีบมุ่งหน้าออกไปไกลแล้ว เวลานี้ยิ่งไม่เห็นแม้แต่เงาคน เหยียนอวี่จำใจต้องถือมือถือนำกลับไปส่งให้มั่วไปอีกครั้ง ไปจริงขับรถด้วยความเร็วมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาล เหยียบคันเร่งอย่างหนักหน่วง ทดสอบความเร็วชิดขอบความเร็วจำกัด ในที่สุดก็เห็นโรงพยาบาลแล้ว หัวใจไปจิงบีบรัดตัวแน่น จอดรถข้างๆอย่างลวกๆ เปิดประตูรถลงมาก็พุ่งตัวออกไปทันที แม้แต่ประตูรถก็ไม่ล็อก เขามุ่งหน้าเดินมาจนถึงหน้าห้องพักผู้ป่วยของมั่วไป ก็เห็นเพียงประตูที่ปิดสนิท ใจที่แต่เดิมพุ่งทะยานของไปจิงกลับไม่รู้ว่าทำไม ถึงไม่มีความกล้าหาญนั้นอีกแล้ว เมื่อมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ ขอเพียงแต่เขาเปิดประตูบานนี้ออกไป ก็จะเห็นมั่วไปได้ แต่เพียงชั่วพริบตาเดียวนั้นความกล้าหาญทั้งหมด ที่เขามีก็ได้มลายหายไป ไม่มีเหลือเลยสักนิด ทำได้เพียงยืนอย่างโง่ๆ อยู่นอกประตูห้องพักผู้ป่วย ไม่กล้าก้าวเข้าไปสักก้าว เขายืนอยู่นอกประตู มองผ่านกระจกใสทะลุเข้าไปข้างใน เขาเข้าไปยืนใกล้ๆอีก 2-3 ก้าว มั่วไปกำลังนอนหลับตาอยู่บนเตียง เหมือนจะหลับไปแล้ว ไปจริงหัวใจบีบคั้น อดจะกำมือแน่นไม่ได้ เขาบีบนิ้วมืออย่างเอาเป็นเอาตาย ปลายนิ้วถูกบีบจนขึ้นสีขาว เส้นเลือดใหญ่บนแขนปูดขึ้นจะระเบิดออกมาแล้ว ดูดุดันไม่ธรรมดา แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดนี้แล้ว ไปจิงก็ไม่ปล่อยมือ เขายืนอย่างโง่ๆ อยู่หน้าประตูห้องพักผู้ป่วยทั้งอย่างนั้น จ้องมองมั่วไปอย่างโง่ๆ สายตาทุกองศามารวมจุดศูนย์กลางอยู่ที่ใบหน้าของมั่วไป ราวกับใช้สายตาบรรจงวาดทุกอย่างของมั่วไปลงในสมองอย่างชัดเจน เวลาผ่านไปนาน เหมือนมั่วไปจะนอนหลับไม่ค่อยสนิท เขาขยับตัวเล็กน้อย หัวใจไปจริงสั่นสะท้านขึ้นมาอย่างรุนแรงกับท่าทางของเขา แทบอยากจะพุ่งตัวเข้าไปรั้งเขาเข้ามาอยู่ในอ้อมกอด แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมั่วไปในตอนนี้ ไม่มีสิทธิ์จะกอดมั่วไปไว้แน่นมาตั้งแต่แรกแล้ว กรรมในตอนนั้นตัวเขาเองที่เป็นคนก่อ ตอนนี้ตัวเขาเองจึงทำได้เพียงลิ้มรสกรรมตามสนอง อย่างช้าๆแล้ว ไม่รู้ว่า ยืนอยู่หน้าประตูไปนานเท่าไหร่ ที่โถงทางเดินมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมา ไปจิงเก็บอารมณ์ แล้วรีบเดินไปยังเสาที่อยู่ด้านหลัง ซ่อนตัวเองได้พอดี คนที่เดินมาก็คือคนคนนั้นที่เพิ่งจะมาปรากฏตัวที่หน้าประตูห้องของมั่วไป เหยียนอวี่ถือมือถือของมั่วไปมาผลักเปิดประตูเดินเข้าไปทันที เห็นมั่วไปกำลังนอนหลับอยู่ เดิมเขาคิดจะวางมือไว้บนโต๊ะข้างๆ แล้วตัวเองจะเดินออกไป ผลปรากฏว่ายังไม่ทันได้ไปไหน มั่วไปกล้าลืมตาขึ้นมา ตอนที่ 498 มือถือมาส่งแล้ว จู่ๆเสียงต่ำของมั่วไปก็เอ่ยขึ้น เหยียนอวีที่เตรียมจะแอบย่องออกไปสะดุ้งตกใจ เขากุมหัวใจพร้อมสีหน้าตื่นตกใจ นายทำฉันตกใจเกือบตาย นายนอนหลับอยู่ไม่ใช่เหรอ มั่วไปยันกายขึ้นมานั่งนิ่งๆ ดวงตาคู่นี้จ้องมองมาที่เหยียนอวี ฉันก็แค่พูดไปงั้นๆเอง นี่ทำให้นายตกใจแล้ว นายทำเรื่องอะไรน่าละอายใจลับหลังฉันใช่หรือเปล่า อีกนิดเหยียนอวีจะกระอักเลือดออกมาแล้ว นี่มันหลักการอะไร เขาเป็นหมอคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ต้องวิ่งไปหยิบมือถือให้คนไข้ ตอนนี้ยังมาถามเขาอีกว่าไปทำเรื่องน่าละอายใจมาหรือเปล่า คาดว่าบนโลกใบนี้ คงจะไม่มีใครจะเป็นหมอได้น่าเวทนาเท่าหมออย่างเขาอีกแล้ว เหยียนอวีมองบนใส่ ตัดสินใจไม่ถามตอบปัญหานี้กับคนไข้แล้ว จู่ๆเขาก็นึกถึงเรื่องไปจริงขึ้นมาได้ เสียงต่ำเอ่ยถาม เมื่อกี้นี้มีคนมาหานายไหม มั่วไปมองเขาอย่างตรงไปตรงมา ไม่มี เหยียนอวีขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่ได้สิ เมื่อกี้คนคนนั้นดูรีบร้อนจนทนไม่ไหว ควรจะเข้ามาตั้งนานแล้วถึงจะถูก ทำไมจนถึงตอนนี้ยังมาไม่ถึง อะไรกัน นายเจอใครมาเหรอ มั่วไปเห็นสีหน้าเขาดูแปลกๆ ก็อดจะเอ่ยถามขึ้นมาไม่ได้ เหยียนอวิคิด คนคนนั้นยังไม่มา ก็อย่าเพิ่งบอกมั่วไปแล้วกัน จะได้ไม่ให้เขาต้องตั้งหน้าตั้งตารอเก้อ ถ้าสุดท้ายคนคนนั้นไม่ปรากฏตัว ถึงเวลานั้นจะทำให้มั่วไปจิตใจหดหู่ได้ คิดได้เช่นนี้ เหยียนอวิจึงส่ายหัว เมื่อกี้ฉันเพิ่งจะให้คนเข้ามาวัดอุณหภูมิร่างกายให้นาย เขาหาข้ออ้างสุ่มๆ ไปแบบที่ไม่มีชั้นเชิงอะไรเลยสักนิด มั่วไปมองเขาด้วยสีหน้าสงสัยใคร่รู้ วัดอุณหภูมิร่างกายไปทำอะไร ความไม่สบอารมณ์ฉายสะท้อนขึ้นมาในใบหน้าของเหยียนอวี ก่อนจะเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ฉันเป็นหมอ นายเป็นหมอหรือไง ฉันจะทำบันทึกการวัดอุณหภูมิร่างกายของนาย ไม่ได้หรือ มั่วไปถอนหายใจอย่างทำอะไรไม่ได้ รู้แล้ว นายเป็นคุณหมอ เอาล่ะ ฉันต้องไปก่อนแล้ว นายพักผ่อนก่อนเถอะ มั่วป่ายพยักหน้า นายไปเถอะ หลังจากเหยียนอวีออกไป มั่วป่ายก็ลงมาจากเตียง นอนอยู่บนเตียงน่าเบื่อไม่เบาจริงๆ เขายืนหน้าต่าง มองไปยังข้างนอก หลังจากไปจิงรอเหยียนอวีออกไปแล้ว ก็กลับมาที่ประตูอีกครั้ง เขายืนอยู่หน้าประตู สายตาจดจ้องมั่วไปที่ยืนอยู่ข้างเตียง เขามองตามเงาร่างของมั่วไปที่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียว เขาก็กำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว ชุดผู้ป่วยตัวใหญ่โคร่งสวมอยู่บนตัวมั่วไป ยิ่งทำให้เขาดูผอมโซ ไปจิงยืนอยู่เป็นเพื่อนมั่วไปสักพัก เพียงไม่นานมั่วไปขยับเคลื่อนตัวหันหลังกลับมากระทันหัน ไปจิงตื่นตกใจ รีบหลบเข้าข้างทาง ไม่ถึง1 นาที มั่วไปก็เปิดประตูเดินออกมา เขาออกพ้นประตูมาเดินไปตามโถงทางเดิน ไปจิงหลบอยู่ข้างหลังมองเขา หลังจากเห็นเขาเลี้ยวเปลี่ยนเส้นทาง ถึงค่อยเดินตามไปอย่างเงียบๆ มั่วไปยืนอยู่สักพัก รู้สึกว่าน่าเบื่อ จึงคิดจะลงไปกินข้าว เดินไปช้าๆ จนถึงชั้นหนึ่ง มั่วไปหาร้านอาหาร เข้าไปสั่งสปาเกตตีมาจานหนึ่ง เขาไม่หิว ไม่ได้มีความอยากอาหารอะไร เพียงแค่อยากจะหาอะไรทำฆ่าเวลาก็เท่านั้นเอง ถึงอย่างไรเขาก็คนที่ยังมีชีวิต อยู่โรงพยาบาลทั้งวัน นอกจากเหยียนอวีแล้ว แม้แต่คนพูดด้วยสักคนยังไม่มีเลย มั่วไปนั่งอยู่ตรงมุม กินสปาเกตตีด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ดูเงียบเหงาวังเวงไม่เบา ไปจริงเห็นเขาเป็นแบบนั้น หัวใจก็เจ็บแปลบทันที เขาอยากจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว พุ่งไปอยู่ต่อหน้ามั่วไป ต่อให้เขาจะเกลียดตัวเองอีกครั้ง ก็อยากจะอยู่เป็นเพื่อนข้างกายเขา ต่อให้มั่วไปไม่ยอมพูดกับเขาสักคำ เขาก็อยากจะนั่งอยู่ข้างๆ อยู่เป็นเพื่อนมั่วไป เวลาผ่านไป1 ชั่วโมงกว่าๆ หลังจากตามมั่วไปอยู่ข้างหลังจาก หากที่ไกลๆ ได้เห็นเขากินข้าวจนเสร็จ ได้เห็นเขาเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะเล็กๆใต้ตึก จนกระทั่งหลังจากที่มั่วไปเหนื่อยแล้ว ถึงเพิ่งจะกลับห้องผู้ป่วยไป หลังจากที่มั่วไปกลับไป เวลายังไม่ถึง2 ทุ่ม ข้างนอกก็เต็มไปด้วยประกายดาวเต็มท้องฟ้าไปหมด ตอนที่ 499 ตอนค่ำเวลา5 ทุ่ม ดวงไฟในห้องของมั่วไปถึงได้ดับลง ไปจริงเองก็ไม่ไปไหน นั่งเก้าอี้อยู่ข้างนอกอย่างนี้ ใช้วิธีของตัวเองอยู่เป็นเพื่อนมั่วไป พอนึกถึงตอนนั้นมั่วไปก็เป็นอย่างนี้ อยู่โรงพยาบาลคนเดียวมาครึ่งปี หัวใจก็เจ็บจนใกล้จะฉีกออกจากกัน เวลานั้นเขาก็กินข้าวคนเดียว ดูแลตัวเองคนเดียว แม้แต่คนคุยด้วยสักคนก็ไม่มี ทุกครั้งที่ไปจริงคิดถึงตรงนี้ เขาก็หยุดความรู้สึกที่เสียใจทีหลังไว้ไม่อยู่ ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าผลจะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะไม่เก็บซ่อนหัวใจของตัวเองไว้ เขาใจเต้นกับหลินฝานตั้งแต่แรกชัดๆแต่เขากลับเก็บกดความรู้สึกในใจของตัวเองมาตลอด ตีให้ตายอย่างไรก็ไม่ยอมรับ ดังนั้นถึงได้ตกต่ำถึงจุดจบสุดท้ายแบบนี้ได้ ไปจริงหลับตาลงอย่างจนใจ วันนั้นมู่ไปยืนอยู่ต่อหน้าเขา มองเขาด้วยสายตาเย็นชา ราวกับกำลังมองคนแปลกหน้า เขายังจำได้ วันนั้นเป็นวันเกิดของเขา มู่ไปบอกเขาให้กลับมาเร็วหน่อย หัวใจทั้งดวงของเขาอยู่ที่มู่ไปทั้งหมด ได้ยินมู่ไปพูดคำนี้ ยิ่งทำให้เขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานแล้ว กว่าจะอดทนอดกลั้นถึง5 โมงเย็นได้ไม่ใช่ง่ายๆ ไปจิงรีบร้อนออกจากบริษัทกลับไปยังคอนโดมิเนียม ระหว่างทางเขาตั้งใจอ้อมไปร้านดอกไม้ เลือกดอกไม้ช่อหนึ่งให้มู่ไปเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าผู้ชายสองคนมอบดอกไม้กันจะดูแปลกไปบ้าง แต่ไปจิงไม่สนใจ ถึงอย่างไรในใจของเขาก็ไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่ามู่ไป คิดได้เช่นนี้ มุมปากของไปจิงก็อดจะเชิดขึ้นไม่ได้ เขาหอบดอกไม้ด้วยความชอบทั้งใจ เขายื่นมือไปเปิดประตู ได้กลิ่นหอมอบอวลอยู่ข้างใน ในตาก็เปล่งประกายความดีอกดีใจ คบกับมู่ไปมานานขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มู่ไปทำอาหารให้เขา คิดได้เช่นนี้ เขารีบเร่งฝีเท้าเดินเข้าไป มู่ไปยืนอยู่ในห้องครัวกำลังมองดูหม้ออย่างจริงจัง ไปจิงเดินเข้าไปอย่างเงียบๆ จู่ๆก็เอื้อมมือไปกอดมู่ไปไว้ มู่ไปสะดุ้งตกใจ เขารีบหันกลับไป พอเห็นใบหน้าไปจิง ก็อดจะถอนหายใจออกมาไม่ได้ ไปจิงยื่นมืออีกข้างส่งดอกไม้ให้ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ผมให้คุณนะ ขณะที่เขาพูด ยังรู้สึกเขินอายนิดหน่อย ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาให้ดอกไม้ ตอนซื้อไม่รู้สึก ตอนส่งออกไปรู้สึกเขินอายอย่างไรชอบกล มู่ไปในตาฉายสะท้อนความสับสนเส้นบางๆ ขึ้นมาแวบหนึ่ง แต่ก็ยังส่งมือออกไปรับมา ขอบคุณ เสียงต่ำเอ่ยขึ้นมาหนึ่งประโยค ไปจริงมือว่างทั้งสองข้างแล้ว ก็เอามือคู่นี้มาโอบกอดเอวของมู่ไปไว้อย่างหน้าไม่อายราวกับแฝดสยาม ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ปล่อยสักที มู่ไปหอบช่อดอกไม้ แล้วยังโดนเขากอดไว้แบบนี้ จึงหมดหนทางจะทำอาหารได้ไปโดยปริยาย ด้วยเหตุนี้เขาจึงเอ่ยเสียงเรียบๆว่า นายปล่อยมือออกก่อน ฉันจะเอาดอกไม้ไปวางข้างหน้า ไปจิ่งไม่ยินดีจะปล่อยมือ ส่ายหัวอย่างดื้อรั้น นายทำแบบนี้ ฉันทำอาหารไม่ได้นะ ไปจิ่งครุ่นคิด งั้นคุณก็จูบผมสิ จูบผม ผมก็ปล่อยมือ แค่วันเกิดเท่านั้นเอง เพียงชั่วขณะเหมือนไปจิ่งกลับไปเป็นเด็กไม่มีผิด เริ่มเปลี่ยนไปไม่ฟังเหตุผลกันแล้ว มู่ไปเห็นเขาเป็นแบบนี้ มีท่าทีว่าถ้าไม่จูบเขาก็จะไม่ปล่อยมือจริงๆ สุดท้ายเขาก็ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ จำใจต้องเอียงหน้าหันกลับไปจูบไปจริง เขาจูบเสร็จก็จะผละออก แต่ยังไม่ทันได้ขยับตัวหนีก็ถูกไปจิงกดเอาไว้ แล้วประกบจูบแบบฝรั่งเศสอย่างเร่าร้อน กว่าจูบครั้งนี้จะจบ ในที่สุดไปจิงปล่อยมือด้วยความรู้สึกที่ยังโหยหาสจูบนี้ ใบหน้ามู่ไปแดงระเรื่อ ไม่รู้ว่าเพราะขาดอากาศหายใจ หรือว่าเพราะอย่างอื่น เขาเดินอ้อมไปจิงไปยังห้องรับแขก วางดอกไม้ลงบนโต๊ะในห้องรับแขก เขามองดูดอกกุหลาบสีแดงนั้น ความคิดตีกันไปมาอยู่นาน สุดท้ายก็ทนไม่ไหว ยื่นมือไปลูบกลีบกุหลาบสีแดงนั้นอยู่พักหนึ่ง นิ้วมือของเขาสั่นเทาโดยไม่ตั้งใจ รีบผละมือออกทันที ปรับอารมณ์ความรู้สึกอย่างรวดเร็วเรียบร้อย มู่ไปถึงได้เข้าห้องครัวไปอีกครั้ง ตอนที่ 500 เขาย่างสเต็กเนื้อ2 ชิ้น ทั้งทำเครื่องเคียง และยังทำซุปข้นอีกด้วย รอจนทำทุกอย่างนี้เสร็จ มู่ไปถึงได้ยกของออกมาวางบนโต๊ะ ไปจิงเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จออกมา บนตัวมีละอองน้ำจางๆ และยังอบอวลไปด้วยกลิ่นสบู่ กลิ่นนั้นถ้าดมโดยละเอียดก็จะเหมือนกลิ่นกายของมู่ไปไม่มีผิด ไปจิงเห็นมู่ไปที่ยืนอยู่หน้าโต๊ะ หัวใจก็ปลื้มปิติยินดี รีบเดินก้าวใหญ่ๆ เข้าไปสวมกอดเขาไว้ กลิ่นที่มาแต่จมูกล้วนเป็นหอมจางๆ บนตัวไปจิงทั้งสิ้น น่าดมมากอย่างยิ่ง มู่ไปคุ้นเคยกับกลิ่นแบบนี้มาก เพราะไม่ว่าจะเป็นหลายปีก่อนหรือตอนนี้ เขาก็จดจำได้เหมือนใหม่เสมอ ตอนนั้นที่ไปจิงใช้ก็คือกลิ่นนี้ คิดไม่ถึงว่าผ่านมาหลายปีขนาดนี้ไม่เคยจะเปลี่ยน คิดถึงตรงนี้ ร่างกายมู่ไปก็แข็งทื่อเล็กน้อย เขาดึงไปจิงออกอย่างเงียบๆ ไปจิงไม่อยากจะปล่อยมือ แต่มู่ไปกลับเอ่ยว่า รีบกิน เดี๋ยวจะเย็นหมด ไปจิงได้ยินคำพูดนี้ เวลานี้ถึงได้ปล่อยอย่างไม่สมัครใจ นั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆ เพียงชั่วพริบตาเดียวนั้นที่ไปจิงดึงตัวออกมา มู่ไปรู้สึกหนาวเหน็บไปทั้งร่างกาย เพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งอุณหภูมิอุ่นร้อนแต่เดิมทั้งหมดนั้น ได้ออกไปพร้อมกับไปจิง เข หาบีบมือแล้วสงบท่าทีมานั่งตรงข้ามกับไปจิง มู่ไปถือมีดกับส้อมไว้ เสียงต่ำพลางเอ่ยถามขึ้น ดูสิว่าเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่ได้ทำมานานมากแล้ว ไปจิงรีบหยิบมีดกับส้อมมาหั่นเนื้อชิ้นเล็ก อร่อยมาก มู่ไปยิ้มหัวเราะ เขาบีบมีดกับส้อมไว้ตลอด แต่กลับไม่ได้กินสักคำ เขาเงียบงันอยู่หลายนาที จู่ๆเสียงต่ำก็เอ่ยขึ้น ไปจิง พวกเราเลิกกันเถอะ ส้อมที่ไปจิงถืออยู่ในมือร่วงหล่นลงไปในเสี้ยวนาที กระแทกใส่จานพอดี เกิดเสียงแสบแก้วหูขึ้น คุณพูดว่าอะไรนะ หลังจากพูดออกมา กลับไม่ได้ตื่นตระหนกขนาดนั้นแล้ว มู่ไปผ่อนลมหายใจออก เขายิ้มหัวเราะมองไปจริง ฉันพูดว่าพวกเราเลิกกัน ครั้งนี้สงบเยือกเย็นขึ้นมาก ใบหน้าไปจิงฉายสะท้อนความสับสนกระวนกระวาย เขามองมู่ไปอย่างร้อนใจ ทำไมดีกันอยู่ จะอยากเลิกกัน มู่ไปยิ้มหัวเราะเบาๆนายยังรู้จักหลินฝานอยู่ไหม ได้ยินชื่อนี้ ไปจิงก็แข็งทื่อไปทั้งตัว ยังไม่ทันได้มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมา เมื่อก่อนเขาชอบนายมาก แต่น่าเสียดายนายไม่ชอบเขา ในตามู่ไปประกายความเสียใจ ตอนนั้นยามที่เขารักไปจิง ไปจิงไม่รักเขา ตอนนี้ไปจิงรักเขาเข้าแล้ว เขากลับไม่อยากจะรักไปจิง โง่อีกแล้ว ได้ยินประโยคนี้ ความตะลึงงันฉายสะท้อนในแววตาไปจิง มู่ไปรู้จักหลินฝานได้ยังไง เขารู้เรื่องหลินฝานได้ยังไง ในสมองของไปจิงตีกันวุ่นวายไปหมด เขาไม่มีทางยอมรับได้เลย หลินฝาน ชื่อนี้เป็นคำต้องห้ามของเขา นายอยากรู้มากใช่ไหม ว่าทำไมฉันถึงรู้เรื่องหลินฝานได้ มู่ไปยิ้มเยาะเข้าใจความสงสัยของไปจิง ตอนนั้นไม่ว่าจะดีจะเลว ฉันก็อยู่กับนายมาตั้งนานขนาดนั้นแล้ว หรือว่านายมองฉันไม่ออกเลยสักนิดจริงๆ เชียวหรือ ประโยคนี้ระเบิดแตกตัวในหัวของไปจิงแล้ว มู่ไปจะบอกว่า เขาก็คือหลินฝานเหรอ คุณคือหลินฝาน ไปจิงไม่กล้าจะเชื่อได้ มู่ไปจะเป็นหลินฝานได้ยังไง พวกเขาหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะ จะเป็นหลินฝานไปได้ยังไง จู่ๆก็มีภาพมากมายฉายสะท้อนขึ้นมาในสมอง ใบหน้าตื่นตกใจของไปจิงตะลึงงันไปเล็กน้อย เขาเคย ก็มีหลายครั้งที่รู้สึกมั่วไปดูคุ้นเคยอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะแววตาแล้วก็เสี้ยวของสีหน้ามีความคล้ายคลึงกัน ที่จริงไม่ใช่คล้ายคลึงกันมาตั้งแต่แรก เดิมทีพวกเขาสองคนก็คือคนคนเดียวกัน คุณ หลินฝาน การควบคุมอารมณ์ตนเองที่ไปจิงภูมิใจมาโดยตลอด นะ นาทีนี้ได้พังทำลายลงอย่างไง ไม่มีเหลือแม้เพียงเศษเสี้ยวในทันใด มู่ไปมองเขา ราวกับให้เวลาไปจิงสงบสติสงบอารมณ์ ไปจิงใช้เวลาอยู่3 นาที ถึงเพิ่งจะยอมรับความจริงเรื่องที่มู่ไปคือหลินฝานได้ ตอนที่ 501 เขาก็รู้ว่าท่าทีตอบสนองเมื่อครู่นี้ออกจะดูเกินไป เขารีบกดเก็บความตื่นตระหนกในใจ พอจะสงบสติอารมณ์ได้นิดหน่อย ก่อนจะเอ่ยถาม หน้าของคุณ ได้ยินคำถามนี้ มู่ไปก็ยิ้มหัวเราะ เสียโฉมแล้ว ไปจิงได้ยิน3คำนี้ เพียงชั่วพริบตาเดียวหัวใจก็จมดิ่งลงก้นเหว แต่มู่ไปกลับยิ้มหัวเราะอย่างไม่สนใจ ดังนั้นก็เลยได้เปลี่ยนใบหน้าใหม่ แต่ว่าก็ยังโชคดีมาก ใบหน้านี้ดูดีกว่าของฉันเมื่อก่อนซะอีก เขาพูดได้อย่างสบายๆมาก ราวกับว่าเรื่องการเปลี่ยนใบหน้านั้นง่ายเหมือนกินข้าว แต่มีเพียงแค่มู่ไปที่รู้ ตอนนั้นเขาผ่านการผ่าตัดทั้งเล็กทั้งใหญ่มามากน้อยเท่าไหร่ ครึ่งปีเต็มๆเขาไม่เคยได้ห่างจากโรงพยาบาลเลยสักครั้ง หลังจากรอจนในที่สุดเขาก็ซ่อมแซมฟื้นคืนใบหน้านี้ได้เรียบร้อย เขาจ้องมองตัวเองในกระจกอย่างโง่ๆเหมือนคนแปลกหน้า ใช้เวลาอยู่นานถึงทำให้ตัวเองยอมรับในใบหน้านี้ได้ ผ่านความเศร้าเสียใจพวกนั้นในตอนแรกเริ่มมาได้นานขนาดนี้ จะเอ่ยถึงอีกครั้ง ก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานขนาดนั้นแล้ว อาจจะเพราะเวลาผ่านไปนานมาก ความทุกข์ทรมานโชคเลือดพวกนั้นจึงไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแล้ว ไปจิงกำมือแน่นหนักด้วยความรุนแรง เอ่ยถามเสียงต่ำ ทำไม ถึงเสียโฉมได้ เสียงเขาเก็บกดอารมณ์แฝงความเจ็บปวดที่หนักอึ้ง ตอนนั้นจู่ๆหลินฝานก็จากเขาไป ไม่พูดแม้สักประโยค เขาคิดมาตลอดว่าหลินฝานไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว แต่เพราะอะไร เขากลับมาแล้ว กลับเสียโฉมแล้ว ไปจิงมองมั่วไปด้วยความตื่นตระหนก ตอนนั้นตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มั่วไปยืนขึ้น ถือโอกาสดึงกุหลาบจากช่อดอกไม้ติดมือมาหนึ่งดอก แดงจนดึงดูดสายตา แดงจนทิ่มแทงสายตา มั่วไปมองดูกุหลาบแดง เอื้อมมือไปลูบเบาๆ แต่มุมปากกลับเจือความเสียดสี ไปจริง นายจะไม่อยากรู้ความจริงหรอก ผมอยากรู้ความจริง มั่วไปเบนสายตามาหยุดอยู่ที่ใบหน้าของไปจริง เห็นความเจ็บปวดทรมานและความดื้อรั้นที่เขาไม่ปกปิดเลยสักนิด เขายิ้มหัวเราะเบาๆ ได้ ในเมื่อนายอยากรู้ขนาดนี้ ฉันก็จะบอกนายก็ได้ เพียงแต่หวังว่านายอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน ประโยคครึ่งหลัง มั่วไปเก็บซ่อนไว้ในใจ ไม่ได้พูดออกมา นายยังจำเสี่ยวเย่ได้หรือเปล่า เสียงต่ำเอ่ยขึ้นมากระทันหัน ผู้หญิงคนที่นายเรียกว่าแฟนคนนั้น พูดถึงตรงนี้ จู่ๆมั่วไปก็ยิ้มหัวเราะครู่หนึ่ง ไปจริง นายรู้ไหมว่าทำไมฉันอยากเลือกมาสารภาพกับนายวันนี้ มั่วไปก้มหน้าลง ปลายนิ้วลูบกุหลาบแดงเบาๆ ไม่ให้โอกาสไปจริงได้พูด เพราะว่า วันนั้นวันที่หลินฝานตายก็คือวันเกิดของนาย นายยังจำได้ไหม วันนั้นหลินฝานโทรหานาย ถามนายว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ มั่วไปหลับตาลงเล็กน้อย เหมือนกำลังทวนความทรงจำกลับไป นายบอกว่านายทำโอทีอยู่บริษัท จะกลับมาช้ามาก ตอนนั้นทั้งใจหลินฝานมีแต่นายทั้งนั้น เพราะแบบนี้ถึงได้อยากจะไปหานายที่บริษัท แต่เพิ่งจะออกมาจากคอนโด ก็โดนคนตีจนสลบไป คนที่ตีเขาจนสลบก็คือเสี่ยวเย่แฟนสาวของนาย เธอลักพาตัวหลินฝานไปทิ้งไว้ที่โรงแรม แล้วทันทีหลังจากนั้นนายกับเสี่ยวเย่ก็มาปรากฏตัวอยู่ในห้องข้างๆเขา ไปจริง นายคงจะไม่รู้ว่าตอนที่นายกับเธอกินข้าวกัน หลินฝานก็อยู่ห้องข้างๆ เห็นนายคนนั้นที่บอกว่าทำโอทีอยู่บริษัทกับตาตัวเอง ไปจริงถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว สีหน้าถอดสีถึงที่สุด เพิ่งจะเริ่มเอง นี่กลัวแล้วเหรอ จู่ๆมู่ไปก็ยิ้มหัวเราะออกมา ใบหน้าขาวนวลผ่องของเขาแฝงความแปลกประหลาดพิกล ฉันยังจำเสียงพูดติดตลกที่นายพูดกับเซียวเย่ได้ ตีคู่กันกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวดทรมานของเขาอย่างเด่นชัด มั่วไปยกมือขึ้นมาประคองใบหน้าของตัวเอง ภายใต้ผิวหน้าที่งามละเอียดเช่นนี้กลับไม่รัก หูว่าเคยได้ผ่านการเย็บแผลไปกี่ครั้งแล้ว ใบหน้าของหลินฝานถูกมีดกรีดไปเต็มๆ10 แผล เขาทำมือขีดเขียนบนใบหน้า ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ